เลือด
เออทำหน่อยดิ
ต้องล้างด้วยเลือด
จัด เฮียนะไอ้ไอ้ นี่มาจ้ามันเหลี่ยมจัด
Your team has destroyed a tower.
แต่ว่าผมผมใบมัน
อ่า
เอช พี เหลือน้อยแล้ว
จน จนเข้าป้อมอ่ะ
กลับบ้านก่อน
ชื่ออะไร
เจ็ดเปียกแล้วเกือบตายด้วยแม่ง
รวมตัว
สักวัน
ป้อมล่าง
ข้าจะปลิดชีพพวกมัน
เลิก
ที่ให้ผมนวดแม่งไอ้เหี้ยผมเกลียดเล่นกับมาจ้าและกวนตีน
โอเคครับมัน นี่จะไปช่วยเอง
Shut down. Your team has destroyed a tower.
เออโอ้โหไอ้เหี้ย ปลามันไม่กล้าเข้าอ่ะเฮ้ยเย็ดเปียก ปลามันไม่กล้าเข้าอ่ะเฮ้ยเย็ดเปียก
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ความมืด
Shut down.
ปลามันมาแล้วก็ไปเลยปลามันเล่นตีปือเมื่อกี้นี้ เกือบผมเสือกไม่ตายแม่งฆ่าฆ่าไม่สุดไอสัตว์
เข้าสู่เงามืด
ขอโทษด้วย
ความสัมพันธ์
Enemy ultimate.
จะตราตรึงชั่วนิรันดร์
ดูดิ อาเตะไม่ไหวครับทิ้งเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ไหวขอให้ทิ้งเท่านั้น
ชื่อนะครับ
ลงไป
สกิล
ดาวกระจาย
An ally has been defeated.
โอ้โห
ความมืด
ลงไฟ แม่งอุตส่าห์พิกเกอร์ยูไงนั่นแหละสวย
ผมว่าเราสวย
เอติกสวยเอติก
Enemy onslaught.
เลือด
เอติกสวยแต่ว่าไม่มีเคลลี่ประกบ
ต้องล้างด้วยเลือด
สวยเอติกไม่มีเคลลี่ประกบเป็นไงเอ อเคลลี่เป็นตัวเย่
You have been defeated. Enemy double kill.
มันฟรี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 
An enemy has been defeated.
น่าน่าจะเข้าพร้อมเพื่อนแม่งน่าเกลียดสักสองตัว
ไล่ ผมนะครับผมแค่มันไล่ผมมาดัง
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูก
เฮ้ยป้อมกลาง
ไปผม
โจมตี
แตก
An enemy has been
สวยมากเลยนะ
สวยโอ้โหแม่งบอกบอกเลย
defeated. Ace.
ขอโทษด้วย
Enemy dominating.
แม่งสวยสวยว่ะสวยว่ะ
Your tower has been destroyed.
เนี่ย แต่งเติมอะไรเลยแต่ครับพี่ เออมันสุดยอดมากเลยครับพี่คลิปล่างเราสวยมากผมว่าผมต้องไปทำเลน ล่างทุกคน
Thosmila subisu zanantachorin.
ครับ เราก็จะได้ป้อมล่างอีกรอบหนึ่งเพราะทีมมันชอบทิ้งเลนมากเลยนะครับ เราก็ต้องเข้ากลาง
สัตว์ชิบหายแล้วกูสัตว์
ความมืดพลังแห่งผีตาโขน
เข้ามาแล้ว
ได้ไหมอายาอายา
กลัวไปไหนผมว่า
Shut down.
สวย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 
เออน้องก็จะไปทำคลิป
สักวัน
มา
ข้าจะปลิดชีพพวกมัน
แล้วนะครับ
แต่ฝั่งมันชอบไฟกันวะฝั่งเราเลือดร้อน
An enemy has been defeated.
ทุกทุกคนเลยเนาะจริง
ที่คุณเลย
ผมเข้ามาเลย สวยสวยสวยลูกพี่สวย
เข้าสู่เงามืด
ผมเข้ามาเราก็ แทงเลย
You have defeated an enemy.
กาฟินิ่งแม่งเล่นกวนตีนสัตว์
ดู
ดักมันดักมัน
ชีวิตคือการเดิมพัน
Your team has destroyed a tower.
ทำไมป้อมโจมตีผมวะ ก่อนที่เรสมันจะเกิดเนี่ยปัญหา ปัญหาก็คือเรสตัวปวดเลยแม่งปวดทุกเกม
มังกร ครับ มังกรมังกรนะครับ
ยิงไป
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ความสัมพันธ์ทางสายเลือด
มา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 
จะตราตรึงชั่วนิรันดร์
จังหวะนี้มังกรก็จะทำให้เรา
ถอยเลย
ตังขึ้น
ถอยมา
An ally has been defeated.
แล้วจะเข้าซับเพื่ออะไรนั่นน่ะ
ความมืด
An enemy has been defeated.
เอก เดียวนะครับ
An ally has been defeated.
ต้องล้างด้วยเลือด
ก็เข้าไปทำเยอะอะไร
บนกลางได้หมดนะบนกลางได้หมดนะ โอ้กลางมีนี่อยู่ไม่เป็นไร
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอ้ย
ตกใจทำเป็นตกใจเฉยๆ เข้ามา
ระบำแห่งความตาย
An enemy has been defeated.
ขอรับตัวหนึ่งขอบคุณครับ
ก็คีย์บนกำลังสูงนะครับที่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แบบที่เดนบนเราก็จะ
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวผมเคลียร์คุณเรสก่อนแป๊บนึง
เข้าสู่เงามืด
คุณรัตต่อยผมนี่โอ้โหครึ่งหลอด
ติดแดงนะครับ
สักวัน
รัตเอ้ย
ข้าจะปลิดชีพพวก
ก็
เกียรติยศแห่งนินจา
ครับที่
คือการรักษาคำสัตย์
ตัวพี่ของเรากลับไปแล้วนะครับ
เข้าสู่เงามืด
อ่าครับเลนกลาง
รัตผม
เอาเน่ไปกัน
เออ
เลนกลางนะ ถือว่ากำลังรวมกลุ่ม
ความสัมพันธ์ทางสายเลือด
ไปไปรวม
นะครับ
จะตราตรึงชั่วนิรันดร์
กลุ่มรวมกลุ่ม ทำร่างแล้ว
ก็ นี้เยอะอยู่นะครับ
มาจากเกิด
น้องว่าต้องหาคนไปทำเลนบนขึ้นสูงเราไปดันล่างนะครับ ที่มันจะทำที่สุด
พลังแห่งผีตาโขน
An enemy has been defeated. You have been defeated.
โบน
มึงกลับไป
ว่าเป็นแท้ง
เดี๋ยวไอ้สัตว์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ทีมนี้
An enemy has been defeated.
มากเลยนะครับ โอ วี พี เล่นดี อีสปอร์ตมากเลยนะครับต้องมอบรางวัลเป็นสาวๆให้ลูก
อ๋อมันเข้ามันเข้ามามันเข้ามาดูที่ว่ามันเคลียร์ได้กี่ตัวมันเข้ามาดิเออมันเข้ามา
ก่อน
มันเข้ามามันเข้ามา จัดหน้าหนึ่งดูดิอยากรู้เหมือนกัน เอาป้อมสิครับลูกพี่ครับรอยเฮียอะไรครับ
An enemy has been defeated. Your team has Destroyed a tower.
มี
An enemy has been defeated. Ultimate.